รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
และนี่คืออพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ที่มีชื่อว่าโมเทลหรือชื่อในภาษาไทยก็คือมาแต่เอ้ย โมเทลนี่แหละ ติ้ง
เออเออใครเหรอครับ
อ๋ออาอาอาตีเองอานะฮะอากูเอง เออ เออเดือนนี้มีเงินจ่ายค่าเช่าไหมอ่ะ
อ๋อ เออ
เอ้ย
วันนี้ก็
ปกติบ้านแกไม่เคยบิดเลยนี่
ยังไม่มีนะครับ
โอ้ยผู้ใหญ่บ้านมีข่าวร้าย
ครับยังไม่มีไม่มีเลยครับช่วงนี้ อยากจะพูดได้ว่าเศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
เออเออ
ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยขาดขาดอีกตั้งขาดอีกแค่ห้าบาทครับ
เออ เอาจริงๆ เอ้ยแล้วเงินแล้วแกมีเงินพอป้าล่ะ
พ่อกลับบ้านก่อนอย่ายุ่งไปดีพ่อกลับบ้านก่อน
โอ้ยไอ้ครอบครัวนั่นก็วูวาซะเหลือเกินเอ้ยสสสรุปแล้วแกมีเงินส่วนหนึ่งที่จะจ่ายให้ช้าไหม จ่ายก่อนก็ได้นะ
อ๋อ คือจริงๆผมขาดแค่ห้าบาทนะครับ
บ้าน นะกลับบ้านก่อนดี
อู้ เฮ้ยถ้าถ้าขาดแค่ห้าบาทก็ไม่เป็นไรอ่ะเอา อ่ะเอาเอาเอาเงินเอาเงินที่เอาเงินที่ดีมามีมาก่อน และพอมีห้าบาทแล้วค่อยเอามาให้โอเค
ครับ ครับโอเคครับ
อากูครับ อากูครับผมมีข่าวร้าย
อ่ะโอเคจ่ายเรียบร้อยโอเคขอบคุณมากไปกลับบ้าน
รู้ว่า เดี๋ยวผมติดเกมเยอะ
เนี่ยค่ะ
ไปด้วยเพราะผมติดเกมเยอะ
เฮ้ย โอ้ยปัญหาเยอะซะเหลือเกินไอ้บ้านี้มีอะไร
อืม
คนแม่ติดเกมเยอะวุ่นวาย
ไม่มี
เฮ้ย
แล้ว
โอ้โหสภาพ
ไปอ่าน
เฮ้ยอะไรเนี่ยฮะมีมีอะไรมีอะไรฮะ
อ่ะ คือคือเมื่อกี้
ไม่มีอะไรค่ะ
เมื่อกี้ผมไปดูเพจของพี่ตูนมา
ตอบ
ฮะ
ของของลูกดิฉันอ่ะผมจะเตือนเลยว่า ศูนย์ร้อยตัว รอสองร้อยตัว โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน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  เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เอ่ออ้วบเมื่อกี้หรือผู้ว่าอะไรนะ
อ่า มาแล้วคนติดเกมเยอะมากเลยติดเกมก็เยอะคนการเล่นเกมติดติดร้อน
อ้าวมาอ้าวมา อ้าวถ้ามาถ้ามาตีเกก็อย่าไปพูดก็ก็อย่าไปพูดกับอมตะคำดิ
เก็บ
พี่อาบัตรคำก็กินได้ทุกคำสิคะ
เฮ้ยบาฮานี่มันตลกอีหลีเน่
ว่า ว่า อ่าท่านผู้ใหญ่ครับ
โอ้ยส่วนกูเป็นคนจีนอีกครับ
ถูกไป
ขออนุญาต ผมว่าโรงเรียนเนี่ยผมว่าจะพาเขาไปโรงเรียนประจำ ถ้ายังทำตัวแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ่อ
นี้
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเอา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 มันไปสอนมารยาทก่อนดีไหมฮะพูดแทรกอยู่นั่นแหละเฮ้ย
ไอ้เว้ยสล็อต
ใช่ครับต้องครับ
ผู้ใหญ่เขาจะฟังกันไปเล่นเกมตรงนู้นก่อนไป อ่ะว่าว่ายังไงต่ออ่ะ
ได้
ตอนนี้เดี๋ยวตอนนี้ว่า
อ่ะหรือว่าไงต่อ
ไหนที่เราเดิน เอ๊ะครับเออ
อ๋อไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมโอเคโอเคโอเค อ่ะพรุ่งนี้ก็ส่งมันไปที่โรงเรียนประจำด้วยละกันไปละ ฉันฉันมีไปจ่ายบ้านอื่น
เออเออ เข้าบ้านดีกว่า ยุงเข้าแล้ว
โอ
พ่อขาทำไมหนูต้องพาพาหนูไปโรงเรียนประจำอะคะ
ก็แกนิสัยไม่ดี การกระโดดเรียกไปเจ็ดพันรอบต่อวันต่อปี
สภาพ
ทำไมอะคะ ทำไมต้องเป็นอย่างนี้
โอ้ พวกแกนิสัยไม่ดีติดเกมไอ้อารมณ์ชกต่อยโอ้โหต่อยกันเลย
ติดเกม ติดเกมแล้วทำจิตใจคะฮิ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 
เฮ้ย เกมคนนี้ ไป ไปอ่านหนังสือไป
ไม่ไม่ไม่หนูอยากจะเล่นเกมต่ออยากกันสล็อตต่อไป
ไป
ผมหรอก
ไปอ่าน
โอ้ไอหา
ค่ะ
หนังสือ
นี่ไปโอ้โหจะปั่นสล็อตด้วย
เอาลูก
หนูอยากปั่นสล็อตหนูอยากปั่นสล็อต
เอาลูกอ่านหนังสือ
มันสนุกจัง
ลูกอ่านหนังสือ
เอ้ยเดี๋ยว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 ทนไม่ไหวแล้วเว้ยขอเสือกหน่อย
แล้วไม่มันไม่ หนูอยากเล่นส
เออ เออหรือหรือ
อ
หรือหรืออย่าให้หรืออย่าให้ลูกเล่นปังสล็อกนะ มันจะทำมันจะทำมันเป็นพนันนะ
อันนี้ผมเตือนแล้ว
หนูอยากเล่น
แต่เราไม่คนอ่ะไม่ฟังเลยลูกดิฉันอ่ะไม่ฟัง
หนูอยากเล่น เกม อีกสีฟ้าแม่งไม่สนุกเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูเฮ้ยผมเฮ้ย ผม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 ว่าผมว่าไม่ต้องให้มาไปโรงเรียนประจำละพามาเป็นสถานีตำรวจดีกว่า
เอ้าหนู
เออป่ะ แต่ว่าขอ
เหรอคะ
ดูขอดูพฤติกรรมสำคัญกัน
ไปก่อน หนูผิดอะไรก่อนตอนนี้หนูผิดอะไรก่อนพาไปสอนอ
เฮ้ย
อ่า
อะไรก่อนคะ
เดี๋ยวทุกคน
เฮ้ยถ้า
ค่อยถาม
เฮ้ยถ้า ถ้าคืนนี้แกไม่แกแกไม่หยุดติดเกมนะ อย่า อย่าคิดอย่าที่จะทำร้ายมินินะ ไปแล้ว
โอเคค่ะ
นอน
พาลูก เดี๋ยวก็ไปทำธุระกัน ไปทำธุระหนึ่งวัน
ได้เลยค่ะ
อย่าติดเกมนะปิดไฟปิดพัดลมด้วยไปละ
ค่ะ
โอเค
เฮ้ยจ่ายสล็อตดีกว่า มาเลยมาเลย มาได้ได้ <laughs> มาเลย เอาชนะชนะแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันได้แล้วมันได้เลย
เฮ้ยลิซลี่ โอ้ยสภาพ ไอ้บ้านข้างๆนี่โคตรเสียงดังเลยว่ะ เฮ้ย ไอ้กู
เอา
มึง
ไม่เลย
ไอ้กูไอ้ไอ้ไอ้บ้านหลังที่สองอะมันเป็นอะไรนักหนาวะ
มันสนุกแน่นอน
อ๋อ ลูกลูกมาติดเกมมาดิ เอ้ย เอ้ยมึงอะนอนได้แล้ว
ไป เอ้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโรงเรียนสาย
ได้เลยเว้ยเอ้ย
ฮ่ากูไม่ บ้ากูไม่ใช่ครูนะเว้ย
เอาได้เลย เอา เอ้ยมาเลยอะไร
โอ้ยนอนไม่หลับว่า
มาเลยมาเลยนี่
ไอ้ข้างห้องมันเสียงดังหรือไงวะ
นี่
นอนไม่หลับเว้ย
มาเลยนี่เราต้องสนุก
เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มันดูไม่ได้
ไอ้ ไอ้
เฮ้ย ไอโฟนมา
มาเลย
บ้านสองไอโฟน
ไอ้บ้า ตายวะ
เออ
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรือเรือเรือเฮ้ย
เฮ้ย
เรือ โอ้โห
เฮ้ย
เสียงดังทำไมอ่ะฮะ
เออ เออ
ยุ่ง
เออ ได้ไหมอะ อะไร
รู้ไหมว่ามันสร้างความเดือดร้อนให้กับบ้านอื่นๆ
ยุ่ง
เข้าใจไหมฮะ ฮะ
ยุ่งค่ะ
เออ ขอ
ยุ่ง
เออ
ตลอดนะ
ค่ะ
จริง
ขอตลอดนะ ขอตลอดนะ
ถ้า ถ้า
อะไร
ถ้า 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 ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป อัวจะยึดบ้าน
ไอ้เสื้อลายหลบ
ใช่
ไอ้ไอ้เสื้อส้มมาหลบดิ
เฮ้ย
ไม่เกี่ยวกัน
เฮ้ย
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอะไร
อย่าได้มายุ่ง
ไม่เกี่ยวอะไร มึงอะสร้างความเดือดร้อนให้กับบ้านอื่น
ยุ่งค่ะ
เออ
หนู
อะไรวะไอ้น้องหมด
ค่ะ หนูไม่
ไอ้เด็กเหี้ย
อยากจะเล่นก็เรื่องของหนูค่ะอยากจะเล่นก็เรื่องของหนู หน
เฮ้ย
ดูเดี๋ยวนี
ู
้
เฮ้ย โอ้โห โอ้ย อีพอมึงมาแล้ว
อยู่เดี๋ยวนี้
เฮ้ย เฮ้ย
ห
หรือเอาหรือหรือเอามันไปสถานไปสถานพินิจตอนนี้เลยนะกูว่าไม่ไหวนะเว้ย
ครับ
เออเอาไปเลยตอนนี้
ไป
ห
ลุกเป๊ะ
หนูช่วยด้วย
เอามันไปโรงพยาบาลเลยกูว่าไม่ไหวแล้ว เอามันไป เอามันไป
ว่า
เฮ้ยหนูมาอยู่ที่ไหนเนี่ย มันน่ากลัวแบบนี้
จะทำยังไง
น่ากลัวเกินไปแล้ว แล้วเสียง ไม่มีเลยเสียงเฮี้ยนมาก เนี่ยแล้วมีผีอะไรหลอกเปล่า อ้าอ้า
สภาพไอ้จวย เดี๋ยว ผีผีผีมันจะมาตั้งแต่กลางวันแสกๆได้ไงล่ะ บ้าเปล่า
น่ากลัว กูไม่รู
ดูหนังผีมาก
้
ไอ้จวยดูหนังผีมากไปจนหลอนแล้ว
หนูชอบดูหนังผีแต่หนูกลัว
เออนวพล นวพล สรุปแล้วมึงจะสรุปแล้วมึงกลัวอะไรไหมตอนเนี้ย
กลัว กลัวกลัวห้องเรียนนะคะ แล้วหนูก็ไม่รู้ ว่ามันเกิดอะไร
นวพลข้างหลังนวพลข้างหลัง
โอเคโอเคมา
ภาพบิสลี่กับพลาดแล้ว โอเค เออ เออนวพลแล้ว
ไม่รู้เรื่องนี้
เออนวพลแล้วแล้วนวพลกลัวอะไรอ่ะตอนเนี้ย
กลัวอะไร
เฮ้ย
กลัวบ้าน
นวพลนวพลข้างหลังข้างหลัง
ใครอ่ะฮะ
อ้าวสภาพ
ชมอ่ะ
เฮ้ยนวพลกูว่ากูตาฝาด เฮ้ยนวพล อันอันอะไรอะไรอะตรงนั้นมีปืน
ยิงปืนเขาก็เลยยิงปืนลิงระเบิดอะไรไม่รู้สงครามโลกมั้ง
สงครามโลกภาคเป็นสี่ประจบไปตั้งนานแล้วปะโต
มันยังมีอีกตัวที่สการเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
มึงกี้หนูเห็นผู้หญิงคนผู้หญิงสีเทาๆอ่ะสีส้มสีส้ม
ป้าหรือเปล่ามัน
กลัว
นวพลกูว่ามึงหลอนจวยกูว่ามึงหลอน
หนูว่าไม่ใช่ผี หนูว่า
ข้างหลังข้างหลัง
อ๋อ เฮ้ย ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเหรอ
ไม่เห็นมีเลย เฮ้ยนี่ไง
แฮ่
เฮ้ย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 เอ้า ฉันหนีไปไหนเนี่ย
เฮ้ย นวพลเป็นอะไร นวพล นวพลแกเป็นไรเนี่ย
ผมฟังเรื่องผี ผมฟังเรื่องผี
นวพลเป็นอะไร
ผมเพิ่งเห็น มันก็เลยร้องไห้
นวพล เป็นอะไร นวพล เอ้า อะไรของมันเนี่ย
สวัสดีครับ
ผมฟังน้องผี
สวัสดีค่ะ เอ่อ
เออสวัสดีครับ
ผู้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 เช่าบ้านสามีฉันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะตอนเนี้ย ตอนเนี้ยเขามีอาการหลอนอะไรบางอย่างอ่ะ
ผมฝันแล้ว พี่พี่
อ๋อ
มันมันเกี่ยวกับอาการเกี่ยวกับเด็กติดเกมหรือเปล่าครับ
พาผมไปแล้ว
สาเหตุ มันมีหลายปัจจัยครับผมก็ อย่างแรกเลยคือติดเกมแต่อย่าแต่อย่านะอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งโดยสรุปว่ามันคือเกมอย่างเดียว
อ๋อโอเคครับผม
มันมีอีก ประมาณสองสามสาเหตุก็คือการกดดันจากครอบครัว แล้วก็สภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่ในช่วงขณะนั้น
อ๋อเพราะเหตุนี้นี่เอง
ครับ ก็วิธี วิธีนี้ก็ผมน่าจะช่วยได้เพราะว่าเอาความจริงแล้วเนี่ยหมอก็เคย เป็นอาการติดเกมแบบเนี้ยแหละ
โหโอเคครับ
วิธีที่ วิธีที่ใช้นะก็คือ การจำกัด การเล่นเกมในแต่ละวัน อย่างเช่นให้เหลือสักประมาณสองชั่วโมงอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ผู้ปกครองควรที่จะลดความเข้มงวดลงลดความเข้มงวดในการดูแล สักนิดนึง
อืม อืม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 
อ๋ออย่างนี้นี่เองเออโอเคค่ะงั้น
ครับ
งั้นงั้นน่าจะอีกประมาณสองวันพ่อคุณคุณคุณมินคุณมินิพ่อของเขาน่าจะต้อง น่าจะต้องมารับได้แน่นอนเอองั้นหนูขอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเออเออไปไปแล้วนะอ้วไปแล้วนะสวัสดีสวัสดี
โอเคครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ไปนี่ เร็ว
พ่อครับ
โตมาแล้วลูก
อืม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 
พ่อก็ดูงานที่ทำตัวแบบนี้ไปกลับบ้านลูก
ไปผมขอโทษนะพ่อที่ผมทำตัวแบบนี้ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
ครับกับกับ
ครับไปที่
เออ แล้วแล้วแล้วเรามามุงอะไรกันตรงนี้ฮะเนี่ย